เดี๋ยวไปเจอพี่ดาบ
สวัสดีครับ พบกับผมนนทชัยกับและทีมงาน nanohgreen หรือที่เรารู้จักกันนั่นคือฮิวมัสล้านปีนะครับ วันนี้ทางทีมงานได้มีโอกาสนะมาที่จังหวัดลำพูนนะครับ ได้พา พ่อพี่น้องมาชมไร่ของเกษตรกรท่านหนึ่งซึ่งท่านเป็นข้าราชการเก่าที่ early มาทำ ภาคการเกษตร อย่างเช่นลำไยเป็นต้นนะครับ 100% วันนี้นะฮะเราจะมีโอกาสได้มาพูดมาคุยกับท่านนะครับ ขอเชิญท่าน ตามผมมาเลยครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดี
ครับ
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 ครับสวัสดีครับ
ครับ
เชิญท่านนั่งตรงนั้นเลยไหม
เอานั่ง
ครับ ตอนนี้เราก็มาพบกับ เจ้าของสวนนะครับ เดี๋ยวขอให้เจ้าของสวนท่านแนะนำตัวเองนิดนึงนะครับนะเชิญเลยครับ
ครับผมดาบวิวัฒน์จันทบุตรครับ อยู่บ้านหมู่ที่ 9ตำบลมัทธิจังหวัดลำพูนนะครับก็ได้ใช้ หัวฮิวมัสล้านปี 400% เนี่ยครับมาประมาณสัก2 ปีแล้วครับอันนี้มันก็ทำให้ต้นไม้เราเนี่ย ใบใหญ่ใบหนานะครับแล้วผลก็ดกนะครับ แล้วก็คือภูมิต้านทานเกี่ยวกับ ด้านแมลงเนี่ยได้ 100% เลย ครับอย่างนั้นเดี๋ยวผมจะพาไปชมในสวนนะครับ
เดี๋ยวตัดก่อน
แพนมานี่แพนเข้ามาหา
ฝากลง
แล้วยิงเข้าไปหาลูก
ฮะ
บอกเลยว่าไม่มานะลุงดาบบอกว่าถ้าไม่มาเองเนี่ยให้น้อยนะอ่ะ ถ้ามาอะไรได้เยอะเลยอ่ะ ที่โลภได้ไอ้ตัวนั้นอ่ะไอ้ อะไรนะไอ้กอยเหรอ แล้วมันที่ติเขา ที่ติและขี้โลภ เราว่าลุงดาบว่านะ
ครับนี่ก็คืออีกหนึ่งแปลงนะที่ใช้หัวฮิวมัสของเรานะครับ ซึ่งวันนี้นะทางดาบนิวัฒน์ก็ได้พาเรามาทัวร์สวนของท่านนะครับนะสวยมากครับ สำหรับสวนมะม่วงของ ดาบวิวัฒน์นะฮะบ้านทิลำพูนนะครับ ครับ
โอ้ ผลลูกรัง
ครับสำหรับท่านผู้ชมที่ มีความสนใจอยากเที่ยวสวนนะของหรือว่ามาปรึกษาเกี่ยวกับการบำรุงรักษา ลำไยจะทำยังไงให้มีลูก ใหญ่ผิวดีเนื้อหนาหรือว่ามะม่วง นะได้ผลผลิตดีเชิญที่สวนของ ดาบวิวัฒน์ได้นะครับ ที่บ้านดอยเวียงนะครับสำหรับเบอร์โทรเดี๋ยวขออนุญาตทางคุณดาบวิวัฒน์ นะบอกเบอร์โทรให้กับท่านผู้ชมที่กำลังชมรายการอยู่หน่อยครับ
086 439 5106
ครับ
ทบทวนอีกที
ขออีกรอบนึงครับ
086
086
439
439
5106
5106นะครับ
ครับ
อันนั้นเบอร์ครับ
ครับ นี่ก็คือ ความสวยงามจากหัวฮิวมัสล้านปีอีกแล้วครับท่าน เยี่ยม
เยี่ยมโอเค
ว่าเราเดินผ่านสวนของท่านดาบวิวัฒน์มานะท่านจะเห็นว่า นะสวนลำไยของท่านสวยนะครับ นี่คือส่วนหนึ่งของสมาชิกที่ใช้หัวฮิวมัส แล้ววันนี้เราจะให้ทาง ดาบวิวัฒน์ท่านได้คุยกับพ่อแม่พี่น้องเกษตรกรทุกท่านว่าการใช้เนี่ยเป็นยังไง คุณดาบครับ
ครับ
นี่ใช้หัวฮิวมัสมาประมาณกี่ครั้งแล้วครับเนี่ย
ตอนนี้ ใช้มาได้2 ปีแล้วครับ
นะครับแล้วก่อนที่จะมาใช้นี่เป็นยังไงบ้างครับ
ทีแรกต้นมันไม่ค่อยสมบูรณ์นะครับ ต้นไม่ค่อยสมบูรณ์ต้นมันจะเหลือง
ครับ
พอ เอาฮิมัสมาใช้แล้วใบมันจะใหญ่ใบหนา
ครับ
แล้วเป็นมันนะครับ
ครับ
แล้วก็มันทำให้ ผลที่ผลิตออกมาเนี่ยมันดกลูกโต แล้วลำไยเนี่ยออกมาเมื่อออกมาแล้วมันจะสมบูรณ์ มันจะได้ ต้นลูกใหญ่จะมีเป็น 2A เกือบ 80% นะครับ
ครับแล้วดินเป็นยังไงบ้างครับ
ดินนี่จะมีไส้เดือนมาอยู่เต็มไปหมดเลย
โอ้ครับเท่าที่ดูนะครับท่านผู้ชมสังเกตว่าใบจะเขียวเงาแล้วตรงนี้นี่ ลุงดาบได้ เตรียมต้นล่าสารอะไรไปหรือยังครับ
ตอนนี้เตรียมไว้ครับตอนนี้เตรียมต้นนะฮะเตรียมต้นลาดสารนะครับไปดู
อ๋อครับ ครับอีก อ๋อ ครับ
ที่
ครับ
ต้นที่เตรียม
ครับ
ต้นที่เตรียมไว้นี่ครับอันนี้คือที่อย่างนี้คือต้นที่เตรียมไว้
ครับ อ๋อคือต้นที่มันพร้อมหมดแล้วนะครับเนาะ
ครับนะครับ
ครับ แล้ว อีกโซนหนึ่งของลุงดาบที่เป็นลูกอยู่นี่นี่มีประมาณกี่ต้นครับ
มีตอนนี้ที่มันออกอยู่ประมาณ100 กว่าต้นครับ
100 กว่าต้นนะครับเนาะ
ครับ
แล้วได้ข่าวว่าแม่ค้ามาตีตาจองแล้วใช่ไหมครับ
ตอนนี้มาจำไว้แล้ว
อ๋อครับ ขอโทษนะครับขอไม่เป็นความลับได้ไหมครับ ตอนนี้ แม่ค้ามาให้ราคาประมาณ ให้ทั้งหมดเหมารวมหรือเปล่าครับ
เป็นกิโล
อ๋อตอนนี้โลประมาณเท่าไหร่ครับ
โล30 กว่า
โอ้โหครับนี่ครับท่าน เกษตรกรทุกท่านท่านพ่อแม่พี่น้องท่านจะสังเกตว่า นี่คือแปลงอีกแปลงหนึ่งที่ท่านได้ใช้ในส่วนของหัวฮิวมัสของเรานะครับ ส่วนหนึ่งนะช่วยให้ท่านประหยัดต้นทุนแต่ที่แน่ๆเศรษฐีใหม่เกิดขึ้นอีกแล้วครับท่านครับทาง คุณดาบพอจะมีอะไรฝากให้กับสมาชิกที่ดูรายการ ตรงนี้บ้างไหมครับ
มีครับ
เนี่ย
คือถ้าเราใช้ฮิวมัสเนี่ยครับมันจะประหยัดต้นทุนเยอะครับ และอีกอย่างนึงเวลาเราใช้ไปพวกตัวแมลงจะไม่มารบกวนนะครับมันเราประหยัดยาหนึ่งยาฆ่าแมลง เราประหยัดเรื่องเมื่อก่อนเราใช้ไอ้ปุ๋ยเคมีนะครับมันต้นทุนมันสูง แล้วตอนนี้เรามาใช้ ฮิวมัสเนี่ยมันประหยัดไปเกือบ 50% นะครับ เพราะว่าเมื่อก่อนเราใช้ ในสวนผมเนี่ยใช้อยู่หลายหมื่นนะใช้ซื้อไอ้ปุ๋ยเคมีเนี่ย แต่เรามาใช้ฮิวมัสเนี่ยเราประหยัดลงไปอีกเยอะเลยครับ
โอเคครับครับก็ยังไงก่อนจบรายการนะทาง ทีมงานก็ขอฝาก หัวฮิวมัสล้านปีไว้กับท่านพ่อพี่น้องด้วยและสุดท้ายนี้ก็ขอให้ คุณดาบวิวัฒน์จงร่ำรวยครับขอบคุณครับครับ
ครับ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 
โอเค